การบันทึกรายการค้าปี สองห้าห้าเก้า วันที่ สิบแปด มกราคม สองห้าห้าเก้า เป็นการบันทึกรายการจากใบสั่งซื้อสินค้า บริษัทโซนี่จำกัด นำสินค้าที่สั่งซื้อไว้คือคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะจำนวน สอง เครื่อง เครื่องละ สองหมื่นสามพัน บาท มาส่งพร้อมใบส่งของทับใบกำกับสินค้าทับใบแจ้งหนี้เลขที่ แปดสามสี่หนึ่ง ให้เราไปที่เมนูหลักค่ะ ไปที่ระบบซื้อและสั่งซื้อสินค้า ไปที่ Workflow ค่ะ ไปที่ Invoice สินค้าค่ะ เลือกซื้อเชื่อนะคะ กดโอเคค่ะ จากนั้นไปที่ เอฟ สาม ค่ะ เราจะใส่เลขที่อ้างอิงนะคะ คือ แปดสามสี่หนึ่ง วันที่เอกสารนะคะ เราจะเปลี่ยนเป็นวันที่ สิบแปด มกราคม ห้าเก้า ผู้ขายรหัสใส่จุด Enter ค่ะ ให้เราเลือกบริษัทโซนี่นะคะ เอส ศูนย์สอง ค่ะ จากนั้นนะคะให้เราไปที่ค้นเอกสาร พี โอ ค่ะ เป็น N เป็น Y ค่ะ เราจะค้นเป็นใบนะคะ เราจะมาที่เลขที่อ้างอิงค่ะ ใส่จุด Enter ค่ะ ให้เราเลือกเลยค่ะ กดโอเคค่ะ จากนั้นเราจะกด เอฟ สิบ เพื่อทำการบันทึกนะคะ โปรแกรมก็จะลงบัญชีอัตโนมัติมาให้เรานะคะ เดบิตซื้อเชื่อ สี่หมื่นหกพัน บาท เครดิต ภาษีซื้อ สามพันสองร้อยยี่สิบ บาท เครดิตเจ้าหนี้การค้า สี่หมื่นเก้าพันสองร้อยยี่สิบ บาท ให้เรากด เอฟ สิบ บันทึกค่ะ No ค่ะ กด Exit ออกเลยค่ะ กด Yes ค่ะ ข้อมูลก็จะมาที่หน้านี้นะคะ กด Exit ออกเลยค่ะ กด Cancel ค่ะ